สำหรับใครที่เปิดคลิปมาแล้วภาพและตัวอักษรไม่ชัดนะคะ เราต้องปรับความละเอียดก่อนค่ะ วิธีปรับสำหรับคนที่ดูด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือ เลือกมาที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาล่างค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นให้มองว่าเครื่องหมายถูกอยู่ตรงไหน ให้เราลองเปลี่ยนค่ะ เป็นตัวอื่น เป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดู ในที่นี้จะลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะ ส่วนถ้าใครดูด้วยมือถือ เหมือนกันค่ะ คลิกลงไปที่ตรงกลางรูปเลยค่ะ เลือกเสร็จปุ๊บจะเห็นมุมขวาบนมีรูปฟันเฟืองค่ะ เลือกไปที่รูปฟันเฟือง หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพ แล้วก็เลือกที่คำว่าขั้นสูงค่ะ แล้วก็ดูเครื่องหมายถูกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูค่ะ ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะยังไม่ชัดในทันทีค่ะ รออีกสักประมาณ ห้า วินาที เดี๋ยวภาพจะค่อยๆชัดขึ้นค่ะ อ่ะ ตอนนี้ภาพชัดแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ第四课บทที่สี่理想แปลว่าความใฝ่ฝัน หรือแปลว่าอุดมคติค่ะ บทสนทนาที่หนึ่งค่ะ หัวข้อคือ理想แปลว่าความใฝ่ฝัน มาดูเนื้อหากันเลยค่ะ中学毕业那年แปลว่า จบปีการศึกษาระดับมัธยมในปีนั้น要考什么大学要学什么专业แปลว่า ต้องสอบมหาวิทยาลัยอะไร ต้องเรียนคณะอะไร我自己也不清楚แปลว่า ตัวฉันเองก็ยังไม่ชัดเจนเลย一次我和朋友看了一个电影แปลว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันกับเพื่อนได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง这个电影是介绍中国文化的，很有意思แปลว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แนะนำวัฒนธรรมของประเทศจีน สนุกมากเลย我当时就想学习中文将来当翻译怎么样แปลว่า ในเวลานั้นฉันก็เลยคิดว่า เรียนภาษาจีน แล้วอนาคตก็เป็นล่าม จะเป็นยังไง妈妈知道了我的想法แปลว่า เมื่อแม่รู้ความคิดของฉันแล้ว十分赞成แปลว่า เห็นด้วยอย่างยิ่ง 就这样，我考上了大学中文系แปลว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันก็เลยสอบเข้า เรียนภาควิชาภาษาจีนในมหาวิทยาลัยแล้ว大学三年级暑假，我第一次来到中国แปลว่า ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนในมหาลัยตอนปีที่สาม เป็นครั้งแรกที่ฉันมาประเทศจีน在北京语言大学学习了四个星期แปลว่า เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งเป็นเวลาสี่สัปดาห์แล้ว学完以后，又到中国一些著名的风景区旅游了一个月แปลว่า หลังจากเรียนเสร็จ ฉันได้ไป ท่องเที่ยวที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนอีกนิดหน่อยเป็นเวลาหนึ่งเดือน这时才知道自己对中国的了解太少了แปลว่า เวลานี้เองเพิ่งจะรู้ว่า ตัวเองมีความเข้าใจต่อประเทศจีนน้อยมาก因为汉语说得不好แปลว่าเป็นเพราะพูดภาษาจีนได้ไม่ดี旅途中遇到了很多困难แปลว่า ระหว่างที่กำลังท่องเที่ยวก็ได้พบเจอกับความลำบากเยอะมาก但是每次遇到困难时แปลว่าแต่ว่า ทุกครั้งที่ตอนได้พบเจอกับความลำบาก都会得到好心人的帮助แปลว่า ล้วนจะได้รับความช่วยเหลือของคนที่มีจิตใจดี一次我坐火车去南京แปลว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งฉันนั่งรถไฟไปที่หนานจิง我对南京一点儿也不了解แปลว่าฉัน ไม่มีความเข้าใจในหนานจิงเลยสักนิด火车到南京的时间又是晚上แปลว่า ตอนที่รถไฟมาถึงที่หนานจิง ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วอีก怎么去找宾馆怎么买去上海的火车票แปลว่า จะไปหาโรงแรมได้ยังไง แล้วก็จะไปซื้อตั๋วรถไฟที่จะไปที่เซี่ยงไฮ้ได้ยังไงเนี่ย 我都不知道แปลว่าฉันล้วนไม่รู้เลย我看着地图心里真有点着急แปลว่าฉันได้ดูแผนที่ในใจค่อนข้างจะกระวนกระวายจริงๆเลยล่ะ坐在我对面的一个姑娘แปลว่าหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ตรงข้ามกับฉัน好像看出了我的心事แปลว่าเหมือนว่าเขาจะดูออกเกี่ยวกับเรื่องในใจของฉันแล้วล่ะ就用英语问我是不是留学生แปลว่าก็เลยใช้ภาษาอังกฤษถามฉันว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่หรือไม่需要不需要他帮助แปลว่าต้องการให้เขาช่วยเหลือหรือไม่他的英语说得很好แปลว่าภาษาอังกฤษของเขาพูดได้อย่างดีมากเลย我就对他说了自己遇到的困难แปลว่าฉันก็เลยได้พูดกับเขาแล้วเกี่ยวกับเรื่องความลำบากที่ตัวเองได้พบมา他说别担心我也是在南京下车แปลว่าเขาบอกว่าอย่ากังวลไปเลยฉันก็จะลงรถที่หนานจิง下车以后你就跟我走吧แปลว่าหลังจากลงรถเธอก็ไปกับฉันแล้วกัน就这样我们开始了交谈แปลว่าเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็เลยเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้ว他是南京一所大学的学生แปลว่าเขาเป็นนักเรียนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในหนานจิง他说要是你愿意我可以带你到南京的一家风景区去看看แปลว่าเขาบอกว่าถ้าเธอยินดีฉันสามารถพาเธอไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวสักสองสามแห่งในหนานจิงได้นะ我说这样当然好แปลว่าฉันบอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้ดีแน่นอนเลย不过会不会太麻烦你了แปลว่าแต่ว่าจะเป็นการรบกวนเธอเกินไปแล้วหรือไม่เนี่ย他说现在正好是假期我有空แปลว่าเขาบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีเลยฉันมีเวลาว่าง 我们可以互相学习，我帮你练汉语，你也帮我练练英语แปลว่า พวกเราสามารถช่วยกันเรียนได้ ฉันช่วยฝึกภาษาจีนให้เธอ เธอก็ช่วยฝึกภาษาอังกฤษให้ฉัน就这样，我交了第一个中国朋友แปลว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับฉันได้มีเพื่อนเป็นคนจีนคนแรกแล้ว在南京玩了三天แปลว่า เที่ยวอยู่ที่หนานจิงเป็นเวลาสามวันแล้ว这三天里，他简直成了我的导游แปลว่า ในสามวันนี้ เขาได้เป็นไกด์ให้กับฉันแล้วแบบง่ายๆก็คือแบบไม่เป็นทางการ เป็นไกด์อย่างไม่เป็นทางการ带我去了南京很多有名的地方แปลว่า พาฉันไปสถานที่ที่มีชื่อเสียงของที่หนานจิงเยอะมาก又帮我买了去上海的火车票แปลว่า อีกทั้งยังพาฉันไปซื้อตั๋วรถไฟที่จะไปเซี่ยงไฮ้อีกด้วย分别的时候แปลว่า ตอนที่แยกจากกัน他说欢迎你再来แปลว่า เขาบอกว่ายินดีต้อนรับให้เธอกลับมาอีกนะ我说肯定会再来的แปลว่า ฉันก็เลยบอกว่า จะมาอีกแน่นอน我一定要把汉语学好实现自己当翻译的理想แปลว่า ฉันจะเรียนภาษาจีนให้ได้อย่างดีแน่นอน เพื่อที่ความใฝ่ฝันที่จะเป็นล่ามของตัวเองได้ปรากฏเป็นจริงขึ้นมา จบไปค่ะสำหรับบทสนทนาที่หนึ่ง ต่อไปบทสนทนาที่สองค่ะ หัวข้อคือ要见彩虹แปลว่า ต้องเจอกับสายรุ้ง最近我学会了一首中文歌很好听แปลว่า ช่วงนี้ฉันได้เรียนเพลงจีนเพลงหนึ่งเป็นแล้ว ความหมายก็คืออาจจะร้องเพลงเป็นแล้วหรือเรียนความหมายในเนื้อเพลงไปแล้ว很好听ก็คือไพเราะมาก也很有意义แปลว่า แล้วก็มีความหมายมากด้วย里边有一句歌词让我想了很多很多แปลว่า ในเพลง มีเนื้อเพลงอยู่ประโยคหนึ่งทำให้ฉันได้คิดอะไรหลายอย่างมาก这句歌词是不经历风雨怎么见彩虹แปลว่า เนื้อเพลงในประโยคนี้ก็คือ ไม่ผ่านลมฝน จะเจอสายรุ้งได้อย่างไร没有人能随随便便成功แปลว่า ไม่มีคนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ我来中国已经半年了แปลว่า ฉันมาที่ประเทศจีนตอนนี้เป็นเวลาครึ่งปีแล้ว半年的留学生活让我尝到了以前从没有尝过的酸甜苦辣แปลว่า การใช้ชีวิตเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในครึ่งปีนี้ทำให้ฉันได้ลิ้มลอง ชีวิตที่สุขและทุกข์ที่ไม่เคยได้ลอง มาก่อน有一段时间我常常一个人偷偷的哭แปลว่า มีเวมีเวลาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งฉันมักจะ แอบไปร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยๆ有时哭着哭着就睡着了แปลว่า มีบางทีร้องไห้จนหลับไปแล้ว在梦中我梦见了家乡梦见了家乡的亲人แปลว่าที่ในความฝัน ฉันได้ฝันเห็นบ้านเกิดของฉันแล้วและได้ฝันเห็น คนที่รักที่บ้านเกิดของฉันแล้ว在梦中我对父母说你们的傻女儿输了失败了对学习对自己都失去了信心แปลว่าที่ในความฝันฉันได้พูดกับพ่อแม่ว่า ลูกสาวโง่ๆของพวกท่านแพ้แล้วล้มเหลวแล้ว สูญเสียความเชื่อมั่น ต่อการเรียนและต่อตัวเองแล้ว父母打电话叫我回国แปลว่าพ่อแม่โทรศัพท์เรียกให้ฉันกลับประเทศ但是我想我不能回国แปลว่าแต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถกลับประเทศได้来中国留学学习汉语就是我自己选择的道路แปลว่า มาเรียนต่อที่ประเทศจีน เรียนภาษาจีน นี่คือเส้นทางที่ฉันเลือกด้วยตัวเอง 人生的道路上肯定会遇到各种各样的困难แปลว่าบนเส้นทางของชีวิตคน จะต้องพบเจอความยากลำบากต่างๆนานาอย่างแน่นอน要是一遇到困难就退缩แปลว่า ถ้าพอพบเจอความยากลำบากก็ถอย怎么可能取得成功呢แปลว่า จะสามารถได้รับกับความสำเร็จได้อย่างไรล่ะ我决定坚持下去แปลว่า ฉันตัดสินใจที่จะยืนหยัดต่อไป ก็คือตัดสินใจที่จะอยู่ประเทศจีนเรียนต่อต่อไปค่ะ老师也常鼓励我说坚持就是胜利แปลว่า คุณครูก็ให้กำลังใจฉันอยู่บ่อยๆ บอกว่ายืนหยัดมันก็คือชัยชนะ我的梦想是当一个汉语老师แปลว่า ความฝันของฉันคือการเป็นคุณครูสอนภาษาจีนคนหนึ่ง不学好汉语怎么能当汉语老师呢แปลว่า ถ้าไม่เรียนภาษาจีนให้ได้ดีๆ แล้วจะสามารถเป็นคุณครูสอนภาษาจีนได้อย่างไรล่ะ想到这儿就觉得自己很可笑แปลว่า เมื่อนึกมาถึงตรงนี้ ก็รู้สึกว่าตัวเองน่าตลกมาก都十八岁了已经不是小孩子了แปลว่า สิบแปดปีแล้ว ไม่ใช่เป็นเด็กเล็กๆแล้ว为什么一遇到困难就哭呢แปลว่า แล้วทำไมพอพบเจอกับความยากลำบากก็ร้องไห้แล้วล่ะ为什么不能坚强一些呢แปลว่าทำไมจะไม่สามารถเข้มแข็งอีกสักหน่อยได้ล่ะ我心中又唱起了这首歌แปลว่า ในใจฉันก็ร้องเพลงเพลงนี้ขึ้นมาอีกแล้ว不经历风雨怎么见彩虹แปลว่า ไม่ผ่านลมฝนจะเห็นสายรุ้งได้อย่างไร没有人能随随便便成功แปลว่า ไม่มีคนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ是啊，要成功就必须付出艰苦的努力แปลว่า ใช่สิ ถ้าต้องการจะสำเร็จ ก็จำเป็นต้องแลกกับความขยันที่หนักหนาสาหัส จบไปค่ะสำหรับบทสนทนาต่อมาค่ะ回答课文问题ก็คือ ตอบคำถามจากเนื้อเรื่อง ในส่วนนี้แปลแค่โจทย์นะคะคำตอบหาเองจากในบทสนทนาค่ะ ข้อที่หนึ่ง我为什么要学习中文？你呢？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องอ่ะ เพราะอะไรต้องเรียนภาษาจีน แล้วคุณล่ะ ข้อสอง我第一次来中国是什么时候？来做什么？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องเนี่ย มาประเทศจีนครั้งแรกเมื่อไหร่ แล้วมาทำอะไร ข้อสาม我在旅途中遇到了什么困难？是谁帮助了我？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องในระหว่างที่เดินทางได้พบเจอกับความยากลำบากอะไร แล้วก็ใครเป็นคนช่วยเหลือฉันแล้วล่ะ ข้อสี่我为什么还要来中国？我的理想是什么？你呢？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องเนี่ย เพราะอะไรยังจะต้องมาที่ประเทศจีนอีก แล้วฉันในเนื้อเรื่องเนี่ยมีความใฝ่ฝันคืออะไรหรอ 你呢ก็คือคุณล่ะ ข้อห้า我学会了一首什么歌？你听过这首歌吗？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องอ่ะ ได้เรียนเพลงอะไรไปแล้วล่ะหนึ่งเพลงเนี่ย แล้วคุณเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่า ข้อที่หก我来中国多长时间了？我为什么常常一个人偷偷的哭？你来中国以后哭过吗？为什么？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องอ่ะ มาประเทศจีนเป็นระยะเวลานานแค่ไหนแล้ว แล้วฉันในเนื้อเรื่องเนี่ย เพราะอะไรจึงแอบไปร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยๆ แล้วคุณหลังจากที่มาที่ประเทศจีนแล้ว เคยร้องไห้ไหม เพราะอะไร ข้อเจ็ด我为什么要坚持下去？为什么觉得自己很可笑？แปลว่า ฉันในเนื้อเรื่องทำไมถึงจะต้องยืนหยัดต่อไป ความหมายก็คือทำไมถึงยังไม่ยอมกลับประเทศ ทำไมถึงยังเรียนต่อที่ประเทศจีนต่อไป แล้วก็อีกคำถามค่ะ为什么觉得自己很可笑ก็คือ เพราะอะไรถึงรู้สึกว่าตัวเองอ่ะน่าตลกมาก ต่อมาค่ะ เป็นส่วนของคำศัพท์ คำที่หนึ่งหลี่เฉียงแปลว่า ความใฝ่ฝันหรือแปลว่าอุดมคติ ข้อสองจวนเย่แปลว่า ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ถ้าเกิดเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัย ความหมายคือแปลว่าคณะค่ะ ข้อสามตั้งสือแปลว่าเวลานั้น ต่อมาจ้านเฉิงแปลว่าเห็นด้วยซี่แปลว่าแผนกหรือสาขาภาควิชา ชู่หมิงแปลว่ามีชื่อเสียงหลี่ถูแปลว่าระหว่างเดินทาง ปิ้นกว่านแปลว่าโรงแรม 地图แปลว่าแผนที่对面แปลว่าตรงข้าม好像แปลว่าเหมือนว่าหรือดูเหมือนว่า心事แปลว่าเรื่องภายในใจหรือความกังวลค่ะเจ้าถานแปลว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนสัวเป็นลักษณะนามของสถานที่ค่ะเช่นบ้านโรงเรียนโรงพยาบาลเจียนจือแปลว่าอย่างง่ายๆเฟิ่นเปี๋ยแปลว่าแยกจากกันชายหงแปลว่าสายรุ้งอี้อี้แปลว่าความหมายฟงหยู่แปลว่าลมฝนเฉิงกงแปลว่าสำเร็จฉงแปลว่าจากส่วนเถียนขู่ล่าแปลว่าความสุขและความทุกข์ต้วนแปลว่าเป็นลักษณะนามของช่วงเวลาค่ะแปลว่าช่วงก็ได้ค่ะเมิ่งแปลว่าความฝันหรือแปลว่าฝันชินเหรินแปลว่าคนที่รัก女儿แปลว่าลูกสาว失败แปลว่าล้มเหลว失去แปลว่าสูญเสีย信心แปลว่าความมั่นใจความเชื่อมั่น选择แปลว่าเลือกเต้าลู่แปลว่าเส้นทางเหรินเซิงแปลว่าชีวิต退缩แปลว่าถอย取得แปลว่าได้รับ鼓励แปลว่าให้กำลังใจ梦想แปลว่าความฝัน可笑แปลว่าน่าตลก坚强แปลว่าเข้มแข็งฟู่ชูแปลว่าจ่ายออกไปเจียนขู่แปลว่าหนักหนาสาหัสแล้วก็คำนามเฉพาะค่ะจู้หมิงมีหนึ่งคำก็คือคำว่าหนานจิ้งแปลว่าเมืองหนานจิ้งค่ะอยู่ในมณฑลเจียงซูค่ะ